สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปดูดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 คลิปนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์รอกันอยู่หรือเปล่า เดือนที่แล้วเป็นยังไงตรงกันบ้างไหม คอมเมนต์บอกแม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้ปักตังแยให้แม่หมอด้วย เป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยๆนะคะ มาดูซิเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักบรรยากาศความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่เกิดราศีนี้ หรือเกิดตั้งแต่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะ มาดูกัน รุ้นกัน ก้นเป็นเอ็นแล้วล่ะเนี่ย 1 2 3 4 5 มา หายใจลึกๆค่ะ ใบแรก The Devil ค่ะ ใบที่ 2 The Magician ค่ะ มา ตามด้วย Empress นะคะ The Empress ไม่แย่ค่ะ สุดท้ายเป็น Emperor และตามด้วย The Strength ความสิงเป็นนางสิงก็ยังคงเป็นนางสิงอยู่วันยังค่ำ Devil เดือนนี้อาจจะมีความเบื่อ ความวิตกกังวล ความเซ็งในเรื่องของคนรักคู่ครองหรือคนที่เราคุยด้วยอยู่ เนื่องจากว่า มันยังไม่ได้เจอกันเป็นตัวเป็นตนในบางคู่บางคน เพราะว่ามันจะต้องมีการติดต่อผ่านกันเป็น Magician แล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ อีกคนที่เราคุยด้วยเนี่ย มันดูบางครั้งมันก็ดู กะล่อนจังเลยเนาะ แต่ มันไป ถามว่ามันมีความกะล่อนแต่เราก็รู้สึกว่าโอเคนะ เพราะว่าในความกะล่อนตรงนั้นเขามีความเอาใจใส่เราค่อนข้างเยอะ แล้วความสัมพันธ์ตรงเนี้ยจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ค่อนข้างจะเอาตัวเองเป็นใหญ่มากกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสมอ แต่สุดท้ายแล้วความเป็นนางสิงห์อะค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะดำเนินไปยังไง ไม่ว่าคุณจะมีคู่ครอง หรือคุณจะ เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือเป็นคนโสดที่เราอยากจะถ้ามีคนเข้ามา นางสิงห์ก็ยังคงเป็นนางสิงห์เพราะใบสุดท้าย The Strength ก็คือความสัมพันธ์นี้จะขึ้นอยู่กับคุณเป็นหลักทั้งนั้น ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ เจ้าชะตาเป็นผู้หญิงก็จะขึ้นอยู่กับคุณเป็นหลัก แต่ถ้าเจ้าชะตาที่เกิดลัคนาสิงห์เป็นผู้ชายเนี่ย คุณค่อนข้างจะโอนอ่อนผ่อนตามให้กับ ฝ่ายตรงข้ามมากกว่า เหมือนกับตามใจแฟน ตามใจคนคุยอะไรอย่างนี้ หรืออีกในแง่หนึ่งก็คือตามใจเมียนะจ๊ะเดี๋ยวเรามา clarify กัน คนมีคู่ครองอยู่แล้ว มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว เดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เดือนนี้อยากหวานอยากอะไรจัดเอาเองจ้ะสิงห์ นะจ๊ะ ไม่ว่าจะโสดจะมีคู่เราดูซิได้อะไรใบแรกคนมีคู่ Hierophant ค่ะ นะจ๊ะ จะเงียบๆบ้าง The Sun The Temperance นะคะ ขอสรุปสักใบ The Tower ในเดือนนี้ของคนลัคนาราศีสิงห์ที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คาดหวังเยอะไง อารมณ์คือคาดหวังเยอะว่าฉันจะต้องได้ดอกไม้วันที่ 14 กุมภาอย่าคาดหวัง เพราะถ้าคุณคาดหวังขึ้นมาแล้วมันไม่ได้อย่างที่คุณคาดหวัง มันจะเกิดการโต้เถียงกับคู่ของคุณขึ้น มันจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งของคู่ของคุณขึ้น เพราะคู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนเงียบๆเฉยๆ ไม่หวือหวาทางด้านความรักมากนักนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งการใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อคู่ครอง แล้วมันจะเกิดการ ทะเลาะกันซึ่ง ไม่แนะนำนะคะ คือ 14 กุมภาก็คือวันหนึ่งอะแหละ เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากได้อะไรบอกเขาไปเลยตรงๆว่าฉันอยากได้ดอกไม้ แกไปซื้อมาให้ฉันหน่อย กุมภาเนี่ย 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ฉันอยากได้ของ พูดกับเขาไปตรงๆค่ะ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอิดออดมันควรพูดเหรอ มัน ถ้าเขาไม่ทำให้อย่าไปโกรธเขา เพราะว่าคู่ของคนสิงห์เนี่ย เป็นพวกประเภท ยังไงก็ได้เฉยๆเรื่อยๆ แกบอกฉันทำประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่ครอง เลี่ยงปัญหาที่จะเกิดก็คืออยากได้อะไรก็พูดค่ะ นะจ๊ะ อย่าใช้มโนใช้โทรจิตคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะคนคุยกัน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดือนนี้จะเป็นยังไงนะ3ใบ Empress นะคะ The Magician ค่ะ The Star ค่ะ ขอชัดๆอีกใบหนึ่ง อ๋อ The Wheel of Fortune อ๋อ มันไปกันได้อยู่นะ เดือนนี้สำหรับคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะต้องมีการเอาใจใส่กันมากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้น แต่ความสัมพันธ์นี้ยังคงไปกันได้อยู่ อาจจะเป็นการคุยผ่านการส่งความห่วงใยผ่านการโซเชียลเน็ตเวิร์ก Line Face IG อะไรแบบนี้ มันยังไปกันได้อยู่นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันจะเป็นการคุยกันแบบ เข้าใจกันคุยกันดี คุยกันแล้ว happy อะไรแบบนี้ แต่มันก็ยังไม่ได้จุดสรุปอยู่ดี เพราะว่ามันก็เป็นแค่การ มันเป็นเหมือนความรู้สึกดีๆทางใจที่เรามีต่อกัน แต่ว่ามันไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมงแค่นั้นเอง มันจะเป็นอะไรที่ห่างๆกันสำหรับคนคุยในช่วงนี้นะคะ ในบางผู้บางคน ก็คืออาจจะมีเงียบๆไปบ้าง แต่ก็ คนสิงห์ช่วงนี้ก็จะเข้าใจอะไรแบบนี้ในลักษณะนั้นนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ก็ยังคงไม่ชัดเจนแหละ แต่มันมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วเราก็จะเหมือนต่างคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันว่าต่างคนต่างมีหน้าที่มีภาระอะไรแบบนี้มากกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวดูคนโสดจะลงจากคานหรือไม่คนสิงห์นะ ลัคนาราศีสิงห์ที่เป็นคนโสดจะลงจากคานหรือเปล่า The Death ค่ะ Hermit ค่ะ The Magician จ้า อ้าว สิงห์โสด เจ็บบาดเจ็บ แล้วก็ยังคงเก็บอาการอยู่ แล้วก็ยังคงเก็บความเจ็บของตัวเองไว้อยู่ เธอยังกกกอดความเจ็บ เธอยังกลัวอยู่ในการที่จะออกมาใหม่ ช่วงนี้ลัคนาราศีสิงห์ที่เป็นสาวโสด แทบจะเหมือนกับคนถือบวชไปแล้วอะคือฉันยังไม่โอเค ถามว่ารู้ไหมมีคนมาส่องผ่าน IG ผ่าน Facebook ผ่านอะไรแบบนี้ รู้แต่ยังไม่พร้อมจะเปิดตัวและเปิดใจ ยังคง รู้สึกกลัวกับความรู้สึกเดิมๆที่เราเจ็บมาอะไรมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนโสดอ่ะมีคนมาจีบอย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่า2คนเลยนะ แต่ตัวเราเองยังไม่อยากเดินหน้ากับใคร ยังไม่อยากชัดเจนอะไรกับใคร ก็รู้ว่าเขาจีบแหละ แต่ก็แค่นั้นยังคงกอดเขาเรียกอะไรกอดคามไว้ก่อนนะ เอาความมั่นใจไว้ก่อนสำหรับเดือนนี้ก็มีความสุขกับตัวเองก็ดีค่ะ ไปไหว้พระทำบุญสวดมนต์อะไรให้สบายใจ แล้วก็พร้อมเมื่อไหร่ค่อยเปิดใจทีหลัง เป็นยังไงกันบ้าง ตรงกันบ้างไหมคะ ถูกใจกันบ้างไหม ตรงจริตกันบ้างไหม เม้นบอกแม่หมอด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คลิปความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตาม ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ